Good morning, everybody. How are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ. Today I would like to talk about I have to go now. I have to go now. I รู้แล้ว go ก็รู้แล้ว now ก็รู้แล้ว have ก็น่าจะรู้แล้ว to ก็น่าจะคุ้นแล้ว เอ๊ะ มันเป็นเรื่องใหม่หรือเปล่านะ เป็นเรื่องใหม่ค่ะ เพราะ have กับ to เนี่ย เมื่อมาอยู่รวมกันแล้ว มันไม่ได้แปลว่ามีนะคะ มันมีความหมายเท่ากับ must must เมื่อคลิปที่แล้วเรียนเรื่องของ must แปลว่าต้องไปแล้วนะ มีความหมายต้องเหมือนกันเลย แต่มัน have to มันเป็น 2 ตัวใช่ไหมคะ แล้วมันความหมายคือมันจะเบากว่าคำว่า must นิดนึงนะ ต้องเหมือนกัน สิ่งที่ควรต้องทำแต่ไม่ทำก็ได้ ไม่เดือดร้อน แต่คุณควรต้องทำประมาณนี้นะคะ ไม่เหมือน must must เนี่ยมันรุนแรง ถ้าไม่ทำก็อาจจะมีผลเสียผลกระทบแต่ have to เนี่ยทำควรทำอะแต่ไม่ทำก็ไม่เป็นไร I have to go. I have to go. It has to exercise. It has to exercise นะ เราจะสังเกตแล้วนะคะว่า have เนี่ย มันมี 2 ตัวใช่ไหมที่เคยเรียน have กับ has เพราะฉะนั้น have กับ has มันจะไม่เก่งเหมือนกับเจ้า should กับเจ้า must ที่ใช้ได้กับทุกตัว have กับ has มันเลือกเหมือนเดิมค่ะ have มันจะเลือกประธานกลุ่มที่เป็น plural นะคะ ส่วน has เนี่ย มันจะเลือกประธานที่เป็น singular นะคะ plural singular ถ้ายังไม่ลืมเราก็ต่อกันติดนะคะ แต่ถ้าลืมแล้วก็จะงงๆอีกแหละเนาะ แล้วเวลาเป็นปฏิเสธนะ ก็ต้องอาศัย don't กับ doesn't มาช่วยนะ don't มาช่วยให้ความหมายว่าไม่ ช่วยกับประธานกลุ่มที่เป็น plural นะ You don't have to study hard. คุณไม่จำเป็นต้องเรียนหนักหรอกนะแล้วถ้าเป็น he ล่ะเอา he เป็นกลุ่ม singular ใช่ไหม มันจะเลือกตัว doesn't ค่ะ เพราะ doesn't ให้ความหมายว่าไม่ ซึ่งใช้กับประธานที่กลุ่มเป็นกลุ่มของ singular นะก็จะเป็น he doesn't have to cook. เขาไม่จำเป็นต้องทำอาหาร ความรู้เดิมทั้งนั้นเลยค่ะ don't กับ doesn't นี่ โครงสร้างอะคือเจ้า have to หรือ has to อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าประธานเป็นกลุ่ม singular หรือ plural ถ้าเป็นกลุ่ม plural ก็จะใช้ have to ถ้าเป็นกลุ่มของ singular ก็จะ has to แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะ You have to read this book เลือก have to เพราะว่าประธานเป็น you เป็นกลุ่ม plural คุณต้องอ่านหนังสือเล่มนี้สิ Tom has to read that book. Tom ต้องอ่านหนังสือเล่มนั้นสิ Tom เป็น singular เพราะฉะนั้นใช้ has to ประโยคบอกเล่าใช่ไหม ทีนี้เรามาดูประโยคแบบอื่นกัน ต้องได้ 3 แบบใช่ไหมคะ ประโยคปฏิเสธ เพราะนั้นก็ don't กับ doesn't เข้ามาช่วยในประโยคปฏิเสธให้ความหมายว่าไม่ เอามาวางไว้หน้า have to นะคะ มันจะไม่เหมือน must นะ must เอา not มาวางไว้ข้างหลัง แต่ถ้าเกิดเป็น have to เนี่ย ต้องเอา don't กับ doesn't มาช่วย อันนี้เราจำยากมาก ถ้าบอกตรงๆก็คือจำยาก มันยากอะครู ก็บอกแล้วว่าถ้ามันยากอะพูดไปเลยค่ะ เราหัดพูดไปเลยว่า I don't have to go เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าไอ้เจ้า don't เนี่ยมันมาช่วยในประโยคปฏิเสธนะ You don't have to study hard. He doesn't have to cook ประโยคปฏิเสธก็เป็นแบบนี้ค่ะ เอา don't มาไว้ข้างหน้า have to แล้วพอใช้ don't ใช้ doesn't แล้วเนี่ย ตามหลังเนี่ยเป็น have to ทุกตัวเลยนะ ไม่ต้องเป็น have เป็น has นะคะ เพราะว่าเจ้า do กับเจ้า don't เจ้า sorry เจ้า don't กับเจ้า doesn't เนี่ยมันมาช่วยยิ่ง doesn't แล้วเนี่ย มันมาช่วยเสียง s แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็น has ไม่ต้องเป็น has อีกแล้วก็กลับไปเป็น have to เหมือนเดิม ประโยคคำถามก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าประโยคปฏิเสธอาศัย verb to do เข้ามาช่วย เวลาเป็นคำถามก็อาศัย do ถามเหมือนกันค่ะ do คู่กับ they ใช่ไหม do คู่กับประธานกลุ่ม plural do they have to study hard เรียงประโยคเหมือนเดิมตอบรับก็คือ yes ถาม they ตอบ they ขึ้นต้นด้วย do ตอบ do ถ้าตอบปฏิเสธก็ no ถาม they ตอบ they ถาม do ตอบ do no หัว no ท้าย not ลืมไปยังนะ เพราะฉะนั้น do กับ not มันย่อได้เป็น don't ต่อมา Does she have to speak English? สังเกต have to นะคะ หน้าตาอย่างนี้ตลอด เพราะว่าเจ้า does มันมาช่วยเสียง s ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น has ก็กลับไปเป็น have เหมือนเดิมนะ Does she have to speak English? ถ้าใช่ก็ตอบ yes หล่อนต้องพูดภาษาอังกฤษไหมเนี่ย ใช่หล่อนต้องพูดตอบ yes ถาม she ตอบ she ขึ้นต้น does ตอบท้ายลง does นะคะ แล้ว full stop ด้วย ถ้าไม่ใช่ตอบ no ถาม she ตอบ she ถาม does ตอบ does แล้วอย่าลืมบวก not ด้วยนะ does กับ not รวมเป็น doesn't นะ no หัว no หาง not นะคะ หัว no หาง not โครงสร้างก็ตามนี้ โครงสร้างไม่ต้องไปจำก็ได้ เราพูดเป็นประโยคไปเลย เราก็จะรู้เองอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กโตแล้วเนี่ย เขาจะนิยมเรียนโครงสร้างก่อนนะ แล้วก็มาแตกเป็นประโยค แต่เด็กเล็กเนี่ย ถ้าดูโครงสร้างก็จะดูไม่เป็นไงคะ เราก็ต้องมาดูประโยคก่อน พูดประโยคให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปแตกโครงสร้างได้ เนี่ย อย่าง do they have to study hard เราแตกได้ไหม do ก็คือ do they ก็คือ subject ใช่ไหมคะ have to ก็คือ verb to have บวก to study hard เป็นคำขยาย เงี้ยเราก็ดูได้ แค่นี้ค่ะเนื้อหานะ ส่วนที่เหลือคือต้องไปฝึกนะ เผื่อเราจะงงนะ ไปฝึกเพิ่มดู ให้งงมากกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ลองไปฝึกดูนะคะ Exercise change to negative sentences negative sentences นะ negative แปลว่าปฏิเสธค่ะ นั้นเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยทำประโยคเหล่านี้เปลี่ยนไปเป็นประโยคปฏิเสธ Number one you have to talk in the library library แปลว่าห้องสมุดนะ คุณต้องพูดคุยในห้องสมุดนะ ให้เราแต่งประโยคว่าคุณต้องไม่พูดคุยในห้องสมุด ถามว่าถ้าแอบคุยได้ไหม ได้นะ คุณครูไม่ทราบนะ คุณครูไม่เห็นใครคุย แอบคุยกันเสียงงุ้ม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 นะ ไม่มีใครว่าเนาะ เพราะไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่ได้ว่ามันสมควรที่จะต้องคุยในห้องสมุดไหมถ้าห้องสมุดเขาก็ต้องมีไว้ให้อ่านหนังสือใช่ไหม เราเสียมารยาทเราไปคุยอย่างเงี้ย วันนั้นคุณต้องนะ คุณต้องไม่คุยนะ แต่ถ้าถามว่าคุณคุยแล้วคุณเขาจะไปตีคุณไหม ก็ไม่นะ มันเป็นเรื่องของมารยาทนะคะ Number two do we have to go to school do we have to go to school คุณต้องไปโรงเรียนไหมเนี่ย ถามเฉยๆ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใช้ must คือคุณไม่ไปอ่ะ มันอาจจะเป็นเลยกำหนดลาแล้วอ่ะ คุณขาดมาเยอะแล้วอ่ะ พอคุณไม่ไปวันนี้อีกวันหนึ่งก็จะคือ มันจะหมดเวลาที่เขาให้คุณสามารถลาได้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นว่าคุณจะต้องไปทำเรื่องคำร้องขอลา ขออนุญาตลาด้วยเหตุผลอะไรที่ต้องลาเกินกว่ากำหนด แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องปกติที่เกิดคุณไม่ค่อยได้ลาเกิน ไม่ได้ขาดบ่อยอย่างเงี้ย ก็ธรรมดาว่าคุณต้องไปโรงเรียนไหม ต้องไม่ไปก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะ Do we have to go to school นะก็ให้ทำเป็นประโยคปฏิเสธนะ อันนี้เป็นประโยคคำถามใช่ไหมก็เป็นคำตอบแบบปฏิเสธก็แล้วกันเนาะ Number three they have to clean their beds นะเขาต้องทำความสะอาดเตียงของพวกเขาทั้งหลาย ก็ให้แต่งว่าเขาไม่ต้องทำ Number four he has to work hard เขาต้องทำงานอย่างหนัก ก็ให้แต่งว่าเขาไม่ต้องทำงานอย่างหนัก อย่าลืมนะ เวลามี verb to do มาช่วยอ่ะ has to ต้องกลับไปเป็นช่องที่หนึ่งเหมือนเดิมนะ ช่องที่ 1 ของ has to ก็คือ have นะคะ have Number five, does Linda have to go abroad next month? Does Linda have to go abroad next month? Next month ไปไหม ไปต่างประเทศไหมลินดา ลินดาต้องไปต่างประเทศไหม ก็ตอบเป็นในเชิงปฏิเสธว่าไม่หล่อนไม่ต้องไปนะ โอเค ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า ก็ลองไปดูคลิปเพิ่มเติมเอานะ คลิปนี้ไม่ยาว แต่ว่าค่อนข้างจะต้องอาศัยความเข้าใจพื้นฐานจากคลิปเดิมๆนะถ้าคลิปเดิมๆไม่รู้เรื่อง หลายคนก็จะบอกว่าคลิปนี้มันยากนะแต่ถ้าคลิปไหนอย่างเช่น should นะเริ่มตั้งแต่ should แล้วถ้าใครเข้าใจมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอเค ยากง่ายอยู่ที่ตัวเราเนาะพื้นฐานเราด้วยนะ ความสนใจของเราด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ยากเกินความตั้งใจของพวกเรานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ Goodbye ค่ะ